ที่บ้านห้วยตะเคียนชายดง ชายสองคนพากันไปหาผักป่าและล่าสัตว์เล็กๆตามริมห้วย ขณะนั้นเป็นเวลาประมาณ4 โมงเย็นตอนขากลับ พวกเขาได้เห็นนกขนาดใหญ่ตัวหนึ่งซุกซ่อนตัวอยู่บนคาคบไม้ใบหนา เฮ้ย นกอะไรวะนั่น นายทิมกระซิบแล้วประทับหน้าไม้จ้องเล็งส่วนนายรองเพื่อนที่ไปด้วยกันก็เตรียมหน้าไม้ของตนเพื่อยิงซ้ำหากคนที่ยิงก่อนยิงพลาด แต่นายทิมนั้นไม่พลาดลูกหน้าไม้เสียบเข้าที่กลางอกของนกใหญ่ตัวนั้นอย่างแม่นยำเสียงมันร้องอย่างเจ็บปวดเพียงครั้งเดียวก็ร่วงตกลงมาค้างอยู่บนพุ่มไม้เตี้ยๆเบื้องล่างสะบัดปีกดิ้นพึบพับพึบพับอยู่ครู่เดียวก็แน่นิ่งไป ชายหนุ่มทั้งสองวิ่งเข้าไปดูใกล้ๆจึงรู้ว่าเป็นนกแสกหน้าตาน่ากลัวของมันราวกับภูตผี นกแสกนี่หว่าคิดว่านกอะไรตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย เออว่ะกลิ่นก็เหม็นสาบกินไม่ได้หรอกปล่อยมันไว้ที่นี่แหละ พูดบอกกันดังนั้นแล้วพากันกลับเข้าหมู่บ้านของตน เวลาผ่านไปประมาณเที่ยงคืนบรรยากาศในหมู่บ้านเงียบสงัดวังเวง ทันใดนั้นจู่ๆก็มีเสียงนกแสกตัวหนึ่งร่อนร้องอยู่บนท้องฟ้าเสียงของมันเขย่าขวัญให้คนที่หลับอยู่พากันสะดุ้งตื่นมันร้องอยู่นานไม่ยอมหยุดสักทีชาวบ้านบางคนออกไปแหงนคอมองดูเห็นเงาดำๆของมันบินวนเวียนไปมาคล้ายกำลังค้นหาอะไรสักอย่างแล้วครู่ต่อมาที่หลังคาบ้านหลังหนึ่งก็เกิดเสียงดังและมีความสะเทือนหวั่นไหวอย่างแรง พี่มันบินลงมาเกาะหลังคาเรือนของเราแล้วฉันกลัว หญิงเจ้าของเรือนกระซิบบอกสามีเสียงสั่นเทา เสียงนกผีบนหลังคาร้องเสียงดังเรียกขวัญกระพือปีกดังพึบพับพึบพับคนที่เป็นสามีนั้นไม่ใช่ใครคือนายทิมคนที่ยิงนกแสกตัวหนึ่งตายเมื่อตอนเย็นที่ผ่านมานั้นเอง เขารีบดึงมีดสั้นออกมาจากใต้ที่นอนแล้วเคาะกับพื้นกระดานเรือนดังโป๊กโป๊กหลายหนพลางตวาดลั่นไปว่า ไปไปให้พ้นนะไปร้องที่อื่นคนเขาจะนอน เจ้านกลึกลับบนหลังคาร้องขู่อีกสองสามหนจึงเงียบหายไป แล้วจากนั้นหมาในหมู่บ้านก็พากันหอนโหยหวนทำให้บรรยากาศน่ากลัวเพิ่มมากขึ้นเป็นทวีคูณ ต่อมาพอรุ่งเช้าฟ้าสาง นายทิมเห็นภรรยายังคงนอนนิ่งอยู่ไม่ยอมลุกขึ้นไปหุงข้าวเหมือนเช่นทุกวัน เขาจึงเอื้อมมือไปเขย่าปลุกแต่แล้วก็ต้องผวาเพราะตัวของภรรยาเย็นชืดแข็งทื่อ โอ้ เธอตายซะแล้ว ชายหนุ่มร้องเอะอะลั่นไปยังตื่นตระหนกเมื่อญาติพี่น้องและเพื่อนบ้านพากันขึ้นไปดูก็เห็นหญิงคนตายนอนลืมตาโพลงคล้ายตกใจสุดขีดก่อนจะสิ้นลม เมื่อคืนเสียงนกแสกมันร้องลั่น บางคนพูดขึ้น ใช่ ข้าก็สังหรณ์ใจว่าจะเป็นลางร้าย ซึ่งก็เป็นความจริง มันร้องเรียกวิญญาณ มันต้องเป็นนกผี ชาวบ้านหลายคนก็พูดเพราะได้ยินเหมือนกัน และหลังจากนั้นอีก5 คืนก็เกิดเรื่องร้ายลึกลับซ้ำขึ้นเป็นครั้งที่สอง เหตุการณ์ก็ทำนองเดียวกัน คราวนี้คนที่ตายเป็นพ่อของนายรอง คนที่ร่วมมีส่วนรู้เห็นกับการตายของนกแสก ชาวบ้านต่างซุบซิบเล่าลือกันด้วยความกลัวว่าบางทีนกแสกตัวนั้นคงจะมีอาถรรพ์มันคงพยาบาทจึงมาแก้แค้นเอาดวงวิญญาณของคนให้ตายตกไปตามกัน แต่ก็น่าแปลกตรงที่ว่าคนที่ตกเป็นเหยื่อไม่ใช่คนที่กระทำส่วนคนกระทำกลับรอดยังไม่เห็นเป็นอะไร ตอนบ่ายวันเดียวกันนั้น หลวงปู่บุญพา พระภิกษุชูและสมณเณรจันทร์แบกกลดสะพายบาทเดินธุดงค์ไปหยุดพักปักกลดอยู่ริมห้วยชายป่า สถานที่ปักกลดเป็นลานดินมีต้นข่อยสูงใหญ่ขึ้นอยู่ พุ่มกิ่งใบอันดกหนาของมันกั้นบังแดดให้ร่มเงาเย็นสบาย หลังจากที่ส่งน้ำเย็นกายเย็นใจกันดีแล้วสมณเณรจันทร์แลมองไปทางท้องทุ่งได้เห็นชาวบ้านเดินตามกันมาเป็นแถวด้านหน้าขบวนมีคน4 คนแบกหามบางสิ่งบางอย่างแต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเพราะยังอยู่ไกลจนกระทั่งเมื่อเข้ามาใกล้จึงมีชายสูงอายุคนหนึ่งเดินกระหืดกระหอบตรงมานั่งประนมมือต่อหน้าของหลวงปู่พลางพูดขึ้นว่า หลวงพ่อครับ พวกเรากำลังจะเอาศพไปเผาที่ป่าช้าพอเห็นท่านมาปักกลดอยู่ก็ดีใจเพราะหาพระไม่ได้นิมนต์ท่านไปช่วยจูงศพให้ด้วยเถอะครับ หลวงปู่และคณะธุดงค์รับนิมนต์เดินไปสมทบกับขบวนพวกเขาถวายด้ายสายสิญจน์ให้จับจูงศพไปจนถึงป่าช้าอันเป็นลานดินในป่าละเมาะมีคนมาเตรียมสถานที่ก่อกองฟอนซึ่งเป็นท่อนไม้ซ้อนๆกันไว้แล้ว เมื่อไปถึงพวกเขาวางหีบศพลงบนพื้นดินหลวงปู่บุญพาพูดขึ้นว่า ท่านชู สมณเณรจันทร์ ไปสวดบังสุกุลแล้วจงใช้โอกาสนี้เจริญมรณสติพิจารณาอสุภกรรมฐานกันนะ ท่านบอกแล้วเดินสำรวมนำไปยังหีบศพที่คลุมไว้ด้วยเสื่อเมื่อชาวบ้านเปิดออกก็ได้เห็นว่าคนตายเป็นผู้ชายสูงอายุหลวงปู่นำสวดบทพิจารณาบังสุกุลบทที่ว่าอนิจจาวัฏสังขาราจบหนึ่ง แล้วยืนเพ่งสงบนิ่งด้วยอาการอันสำรวมส่วนสมณเณรจันทร์ไม่ได้เพ่งดูมองข้ามเลยไปเพราะกลัวภาพคนตายที่นอนแข็งทื่ออยู่ในโลงจากนั้นพวกเขาก็ยกโลงขึ้นไปตั้งบนกองฟอนและจุดไฟเผา ญาติพี่น้องของคนตายที่เป็นผู้หญิงต่างร้องไห้ส่งเสียงดังคนอื่นๆที่มาร่วมพิธีก็พากันนั่งบ้างยืนบ้างทุกคนแสดงอาการโศกสลดใจ คณะธุดงค์ทั้งสามรูปไปนั่งบนเสื่อใต้โคนไม้ทางเหนือลมชาวบ้านมานั่งรุมล้อมและเล่าเรื่องลึกลับให้ฟังว่า คนที่ตายและกำลังเผาอยู่นี้ชื่อตาใหญ่อายุ60 ปีเศษเพิ่งตายเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาสาเหตุที่ตายก็เพราะมีนกผีตัวหนึ่งมาส่งเสียงร้องเรียกขวัญเรียกเอาวิญญาณไปตอนตายไม่มีใครรู้มารู้ก็ตอนเช้าตรู่ฟ้าสางลูกหลานเห็นนอนนิ่งจึงไปดูก็พบว่าสิ้นใจเสียแล้ว นกผีอะไรมาเรียกวิญญาณหรือโยม หลวงปู่บุญพาถามด้วยความสงสัย นกแสกครับหลวงพ่อตัวใหญ่มากตอนมันบินผ่านมองขึ้นไปบนฟ้าเห็นมันกางปีกยาวร่วม2 ศอกเสียงก็ดังมากได้ยินแล้วขนลุกซู่เลยครับตาใหญ่นี่เป็นศพที่สองก่อนตาใหญ่ก็มีคนตายไปแล้วก่อนหน้าศพหนึ่งเป็นสาวเป็นแซ่อยู่แท้ๆอายุแค่30 ปีอยู่ดีๆไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยพอกลางคืนได้ยินเสียงนกผีมาร้องแล้วก็มาจับเกาะบนหลังคาพอรุ่งเช้าก็พบว่าตายซะแล้วคงเป็นเพราะอาถรรพ์นกผีตัวนั้นแหละครับที่มันมาร้องเรียกเอาวิญญาณ ชาวบ้านเล่าน้ำเสียงและสีหน้ามีแววแห่งความหวาดกลัว มันมาจากไหนเหรอ นกผีตัวนั้น หลวงปู่ถามอีกพระภิกษุชูและสมณเณรจันทร์ก็พากันนิ่งฟังด้วยความพิศวง ก็ไม่รู้เหมือนกันครับมันจะมาตอนดึกๆมาบินวนเวียนร้องอยู่ครู่หนึ่งไม่นานเท่าไหร่พอมันจับเกาะหลังคาบ้านตอนเช้าก็จะมีคนตายและยังมีอีกนะครับเมื่อเช้าคนทรงในหมู่บ้านทำพิธีทรงผีมันบอกว่าคืนที่จะถึงนี้มันจะเอาอีกศพหนึ่งครับมันจะให้นกผีมาร้องเรียกเอาวิญญาณเช่นกันพวกเราในหมู่บ้านกลัวกันทุกคน เอ๊ะทำไมเป็นอย่างนั้น ทำไมมันต้องการชีวิตคนถึง3 คน มีสาเหตุอะไรหรือ มีครับหลวงพ่อ เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา สามีของผู้หญิงคนที่ตายรายแรก กับลูกชายของตาใหญ่ที่เพิ่งตายเมื่อคืนนี้ ไปยิงนกแสกใหญ่ตัวหนึ่ง มันเป็นนกผีของเจ้าพ่อครับ เจ้าพ่อโกรธ จึงส่งนกผีอีกตัว มาร้องเรียกเอาวิญญาณคนไปเป็นบริวาร แทนนกตัวที่ตายไป เจ้าพ่ออะไรหรือโยม ทำไมดุอย่างนั้นล่ะ หลวงปู่บุญพาถามต่อไป เจ้าพ่อห้วยตะเคียนนี่แหละครับ ศาลอยู่ทางโน้น เป็นเจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์มีมานานแต่ปู่แต่ย่าแล้ว ลำห้วยสายนี้ ชื่อห้วยตะเคียนหรือ ใช่ครับหลวงพ่อ หมู่บ้านของพวกผมก็ชื่อบ้านห้วยตะเคียนครับ ตอนเพลใกล้เที่ยง พวกเราชาวบ้านไปทำพิธีขอขมาศาลเจ้าพ่อแล้ว บอกว่าคนที่ยิงนกนั่นทำไปเพราะความไม่รู้ ไม่รู้ว่าเป็นนกของเจ้าพ่อ ขอให้เจ้าพ่อยกโทษให้ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่า หลวงปู่บุญพาและคณะธุดงค์รับฟังเรื่องลึกลับนั้นแล้ว พักหนึ่งต่อมาจึงขอลาญาติโยมกลับไปยังจุดปักกลด ริมลำห้วย มาถึงแล้วเดินเตร่ไปสำรวจดูไม่ไกลจากจุดปักกลดเท่าไหร่นัก ห่างไปประมาณ100 เมตร ได้เห็นศาลโบราณเก่าแก่ปลูกด้วยไม้หลังใหญ่หลังหนึ่งตั้งอยู่ใต้ต้นตะเคียน ที่แคร่หน้าศาลมีเครื่องเซ่นสรวงบูชาและดอกไม้สดวางอยู่ แสดงให้รู้ว่าเพิ่งมีการทำพิธีบนบานศาลกล่าวกันมาไม่นาน ตามคำบอกเล่าของชาวบ้านที่เล่าให้ฟังเมื่อครู่ที่ผ่านมา ขณะที่คณะธุดงค์ทั้งสามยืนจ้องอยู่ ได้มีตุ๊กแกตัวใหญ่ตาโปนเขียวปัดตัวหนึ่งโผล่ออกมาจากภายในศาล มันอ้าปากพองตัวข่มขู่ร้องว่า ตุ๊กแก ตุ๊กแก แก แก น้ำเสียงแววตาท่าทางของมันดุร้ายไม่เป็นมิตรเสียเลย หลวงปู่บุญพาจึงบอกกับมันว่า เจ้าตุ๊กแกเอ้ย อาตมาและคณะมาหยุดพักปักกลดที่นี่ มาเดินธุดงค์ไม่ได้ตั้งใจมาทำร้ายเบียดเบียนเจ้าหรอก ขอให้เจ้าจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด แต่เจ้าตุ๊กแกลึกลับในศาลนั่น มันไม่รับรู้ มันกลับอ้าปากกว้าง ส่งเสียงขู่มากยิ่งขึ้น และทำท่าราวจะกระโดดเข้ามากัด คณะธุดงค์ทั้งสามพากันถอยหลัง ไม่กล้ายืนอยู่อีกต่อไป และแม้จะเดินห่างออกมาไกลแล้ว ก็ยังคงได้ยินเสียงของมันร้องไล่หลัง ดังมาว่า แก แก ตุ๊กแก ตุ๊กแก ซึ่งสมณเณรจันทร์ได้ฟังแล้วขนลุกเพราะมันกลายเป็นเสียงคล้ายเสียงคนแก่ที่ดุร้ายตะคอกไล่หลังมาว่า แก แก ออกไป ออกไป ต่อมาเวลาประมาณ5 โมงเย็นพวกชาวบ้านพากันกลับมาอีกพวกเขานำน้ำปานะมาถวายและมีถังใส่น้ำใบเล็กๆใบหนึ่งมาด้วย หลังจากที่หลวงปู่และคณะธุดงค์ดื่มน้ำปานะกันแล้วชาวบ้านเหล่านั้นจึงเอ่ยขึ้นว่า ท่านครับคืนนี้นกผีมันจะมาร้องเรียกเอาวิญญาณของคนอีกเป็นศพที่3พวกผมกลัวเหลือเกินจึงนำน้ำใส่ถังมาให้ท่านช่วยปลุกเสกเป็นน้ำมนต์พวกผมจะเอาไปพรมบ้านเรือนเพื่อป้องกันอาถรรพ์นกผีครับนิมนต์ช่วยด้วยเถอะครับ หลวงปู่บุญพาพอได้ฟังก็สงสารเห็นใจพวกเขาเดือดร้อนมาขอความช่วยเหลือจะนิ่งดูดายก็ไม่สมควร ท่านจึงหันมาทางคณะธุดงค์ซึ่งนั่งอยู่ข้างๆและพูดขึ้นว่า ท่านชู สมณเณรจันทร์ช่วยสงเคราะห์ญาติโยมเขาหน่อยนะตั้งใจสวดพระพุทธคุณพระธรรมคุณและพระสังฆคุณบทพาหุงมหากาทำน้ำมนต์ให้เขาหน่อยเถอะ หลวงปู่พูดสั่งแล้วให้โยมคนหนึ่งประเคนถังน้ำมนต์ตั้งไว้ต่อหน้าแล้วประนมมือมั่นระหว่างอกสวดบทอิติปิโสพาหุงมหากาขึ้นทันทีเมื่อสวดเสร็จแล้วก่อนที่ชาวบ้านจะกลับหลวงปู่บุญพาแนะนำชาวบ้านขึ้นว่า ญาติโยมทั้งหลายก่อนนอนคืนนี้ให้พาลูกหลานไหว้พระสวดมนต์กันทุกครอบครัวนะอำนาจแห่งพระพุทธคุณจะช่วยปกป้องคุ้มครองให้ปลอดภัยจากอาถรรพ์ร้ายทั้งปวง สวดมนต์บทอะไรครับหลวงพ่อ ชาวบ้านคนหนึ่งถามขึ้นด้วยความสนใจ บทนะโมตัสสะก็ได้อรหังสัมมาก็ได้ให้สวดด้วยความเคารพแล้วจึงพากันเข้านอน ครับหลวงพ่อพวกผมจะบอกให้คนอื่นๆที่ไม่ได้มาให้รู้ทั่วกันครับแล้วน้ำมนต์ถังนี้ผมจะเอาไปพรมให้บ้านเรือนทุกหลังครับมีทั้งหมด8หลังด้วยกัน ชาวบ้านบอกแล้วก้มกราบลากลับเข้าหมู่บ้านไป ในขณะที่ดวงตะวันก็ลอยดวงต่ำลงทางทิศตะวันตก เมื่อชาวบ้านไปกันหมดแล้วสมณเณรจันทร์จึงถามหลวงปู่ด้วยความสงสัยขึ้นทันทีว่า หลวงปู่ครับนกผีมีจริงเหรอครับตัวมันเป็นยังไง หลวงปู่ท่านก็ตอบว่า เณรจันเอ้ยหลวงปู่ยังไม่เคยเห็นหรอกเพิ่งมาได้ยินชาวบ้านเขาเล่านี่แหละก็คิดสงสัยอยู่เหมือนกัน แล้วมันจะมาทางที่เราอยู่ไหมครับ สามเณรจันถามอีก ก็ไม่รู้ต้องคอยดูคืนนี้แต่ตอนนี้พวกเราสวดมนต์ทำวัดเย็นและภาวนากันเถอะ หลวงปู่บอกแล้วนำสวดมนต์ทำวัดเย็นและนั่งภาวนาเดินภาวนาอยู่จนกระทั่ง2 ทุ่มจึงพักผ่อนหลับนอน เวลาผ่านพ้นไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้รู้แต่ว่าเป็นเวลาดึกสงัดดวงจันทร์ข้างแรมครึ่งดวงส่องแสงสลัว สามเณรจันทร์ซึ่งนอนหลับอยู่รู้สึกตัวตื่นเพราะได้ยินเสียงนกลึกลับร้องก้องมาแต่ไกลมันดังมาบนท้องฟ้าเหนือป่าไม้ชายห้วยเสียงของมันเขย่าขวัญทำให้ขนลุกขนพองเสียงร้องของมันดังใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา หลวงปู่ครับหลวงปู่หลวงพี่ชูครับผมได้ยินเสียงนกร้อง สามเณรจันทร์ร้องเรียกหลวงปู่และหลวงพี่ชูให้รู้ตัว ได้ยินแล้วเงียบๆไว้แล้วตั้งใจภาวนา หลวงปู่เตือนส่วนหลวงพี่ชูไม่พูดท่านกระแอมให้รับรู้แล้วต่างคนต่างเงียบไปไม่พูดกันมุ่งมั่นภาวนา พุทโธ พุทโธ อึดใจต่อมาก็รู้สึกว่านกผีนั่นมันบินร่อนร้องผ่านไปทางหมู่บ้านจะกล่าวฝ่ายทางหมู่บ้านห้วยตะเคียน ชาวบ้านทั้งหลายพอได้ยินเสียงนกผีร้องก็พากันนอนนิ่งใจสั่นระทึกไม่มีใครกล้าลุกออกไปมองไม่พูดส่งเสียงดังเพราะเกรงว่าเจ้านกผีมันจะได้ยินและจะจู่โจมลงมาจับเกาะที่หลังคาเรือนร้องเรียกเอาวิญญาณคนในเรือนไปเหมือนภรรยานายทิมและตาใหญ่พ่อของนายรอง ขณะนกผีบินร่อนร้องเรียกขวัญอยู่บนท้องฟ้าพวกหมาในหมู่บ้านก็หอนเสียงโหยหวนพักหนึ่งต่อมาเสียงนกผีนั้นก็เงียบไปพวกหมาก็เงียบตามบรรยากาศในหมู่บ้านมีแต่ความวังเวงน่ากลัว ชาวบ้านทุกคนนอนคิดด้วยจิตใจที่สั่นระทึกว่าพรุ่งนี้เช้ามืดจะได้ยินข่าวร้ายหรือไม่หนอขออย่าให้เป็นจริงตามคำของคนทรงผีที่พูดไว้เลยว่าคืนนี้จะมีคนตายเพิ่มขึ้นเป็นศพที่สาม ทุกคนนอนคิดนอนผวากันอยู่เช่นนั้นทั่วทุกหลังคาเรือน ฝ่ายที่ปักกลดของคณะธุดงค์ใต้ต้นข่อยชายห้วยก็ยังไม่มีใครหลับนอนต่างคนต่างนั่งภาวนากันอยู่ด้วยความไม่ประมาท พุทโธ พุทโธ อยู่ตลอดเวลาแล้วครู่หนึ่งต่อมาเสียงนกผีนั่นก็ดังแว่วขึ้นอีกมันบินย้อนกลับมาอีกหนมันวนเวียนอยู่เหนือต้นข่อยแล้วพุ่งตัวลงจับเกาะพลางส่งเสียงร้องเรียกขวัญด้วยเสียงที่น่าสะพรึงกลัว อำนาจเสียงของมันทำให้สามเณรจันทร์นั่งตัวแข็งเย็นวาบวาบเข้าไปถึงหัวใจ ภาวนาไว้ ภาวนาไว้ เสียงหลวงปู่บุญพาเตือนมาเป็นระยะ หลวงพี่ชูเงียบท่านคงภาวนาอยู่ในมุ้งกลดตามนิสัยที่มุ่งมั่นไม่หวั่นไหวของท่าน แต่สามเณรจันทร์ไม่อาจทนนิ่งอยู่ต่อไปได้เพราะเสียงนกผีนั่นมันมีพลังบีบคั้นหัวใจจนรู้สึกว่าเลือดในกายกำลังจะกลายเป็นน้ำแข็งและหัวใจก็กำลังจะหยุดเต้น สามเณรจันทร์จึงตัดสินใจดึงเอาสร้อยประคำมนตราศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาจากย่ามแล้วชูขึ้นไปเบื้องหน้าพลางตั้งจิตอธิษฐานขึ้นว่า เจ้านกผี จงไป อย่ามาร้องเรียกขวัญจงไปเดี๋ยวนี้ ทันใดนั้นสิ่งอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นเจ้านกผีลี้ลับบนต้นข่อยนั่นมันร้องขึ้นเป็นเสียงเล็กแหลมสถานจากนั้นก็กระพือปีกดังพึบพับพึบพับโผพุ่งจากไปอย่างรวดเร็วเสียงร้องสยองของมันไกลออกไปไม่ช้าก็เงียบหายป่าชายห้วยรอบบริเวณปักกลดมีแต่ความเงียบสงัดวังเวง แต่แล้วจู่ๆเหตุการณ์ลึกลับอย่างใหม่ก็เกิดขึ้นอีกทางศาลของเจ้าพ่อห้วยตะเคียนได้มีเปลวไฟลุกโพลงขึ้น ครู่เดียวเท่านั้นแสงไฟก็สว่างจ้าไปทั่วบริเวณ โอ้ยไฟไหม้ ไฟไหม้บ้านข้าแล้วไฟไหม้บ้านข้า มีเสียงคนแก่คนหนึ่งร้องโวยวายดังแว่วมาตลอดเวลาอย่างตระหนกตกใจ หลวงปู่ครับไฟไหม้บ้านใครครับเสียงคนร้องดังมานั่น สามเณรจันทร์เรียกบอกหลวงปู่ คณะธุดงค์ทั้งสามพากันออกจากมุ้งกลดแล้วยืนมอง ไฟไหม้บ้านข้าหมดแล้วช่วยด้วย เสียงชายแก่ลึกลับยังคงดังแว่วมาตลอดเวลาจนแสงไฟค่อยๆมอดลงเสียงนั้นจึงเงียบหายไป หลวงปู่ครับไฟไหม้บ้านใครเหรอครับแถวนี้ตอนหัวค่ำก็ไม่เห็นมีบ้านคนอยู่เลยมีแต่ศาลโบราณหลังเดียวเท่านั้น ก็คงจะเป็นที่ศาลนั่นแหละสามเณรจันทร์เอ้ย ช่างเขาเถอะไฟไหม้หมดแล้วช่วยไม่ได้หรอกมันเป็นกรรมของเขา สมณเณรจันทร์ได้ฟังแล้วก็คิดพิศวงยิ่งนัก ครั้นพอรุ่งเช้าคณะธุดงค์ได้พากันไปดูที่ศาลเห็นเหลือแต่ซากเสาโดเดนอกนั้นถูกไฟไหม้ไปจนหมดสิ้นไม่เหลือเลย แต่ทันใดสายตาของสมณเณรจันทร์ก็เหลือบไปเห็นซากดำไหม้เกรียมของตุ๊กแกตัวหนึ่งนอนหมอบตาเหลือกโพลงอยู่สมณเณรจันทร์จึงอุทานขึ้นว่า ตุ๊กแก ตุ๊กแกมันตายแล้วครับหลวงปู่ หลวงพี่ชูซึ่งยืนนิ่งอยู่ก็เอ่ยขึ้นบ้างว่า น่าสงสาร คงเป็นกรรมของมันมีขาทั้งสี่ขายังเอาตัวไม่รอดถูกไฟไหม้ตายได้ แล้วครู่ต่อมาขณะที่กำลังจะออกไปบิณฑบาตพวกชาวบ้านกลุ่มใหญ่ก็พากันนำข้าวปลาอาหารมาถวายถึงที่พวกเขามีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกๆคนและพูดขึ้นว่า หลวงพ่อครับเมื่อคืนเสียงนกผีมันร้องลั่นแต่ไม่มีใครเป็นอะไรปลอดภัยดีกันทุกๆคนครับ หลวงปู่จึงบอกพวกเขาว่า ดีแล้วญาติโยมทั้งหลายต่อจากนี้ไปก็ขอให้อยู่ดีมีความสุขกันนะโยมนะ ขอบคุณครับหลวงพ่อ เอทำไมไฟไหม้ศาลเจ้าพ่อห้วยตะเคียนนั่นได้ล่ะครับ ชาวบ้านคนหนึ่งถามขึ้นอย่างสงสัย อาตมาก็ไม่รู้หรอกโยมจู่ๆก็เห็นมันลุกไหม้ขึ้นเองไม่เหลือเลยบางทีอาจจะเป็นเพราะมีเศษธูปจุดทิ้งไว้ก็ได้นะ ไม่น่าจะใช่นะครับหลวงพ่อธูปที่พวกผมจุดน่าจะดับไปตั้งนานตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วแต่ก็ดีแล้วล่ะครับไม่ไปเสียได้ต่อจากนี้ไปอาถรรพ์ผีเจ้าพ่อจะได้หมดเสียทีทำให้คนตายไปถึง2 ศพแล้ว ชาวบ้านพากันสาปส่งไม่มีใครเสียดายศาลเจ้าพ่อโบราณหลังนั้นกันเลยสักคน แล้วจากนั้นชาวบ้านก็ต่างพากันถวายภัตตาหารหลวงปู่บุญพาพระภิกษุชูและสมณเณรจันทร์ฉันแล้วให้พรแล้วก็อำลาชาวบ้านออกเดินธุดงค์กันต่อไป ขณะแบกกลดสะพายบาตรผ่านศาลเจ้าพ่อห้วยตะเคียนคณะธุดงค์พากันหยุดยืนและแผ่เมตตาให้ด้วยใจกรุณาแผ่เมตตาให้แล้วก็เดินตามกันไปปล่อยให้เรื่องราวลี้ลับอาถรรพ์ของนกผีและเจ้าพ่อห้วยตะเคียนให้ชาวบ้านเล่าลือสืบต่อกัน มา